สวัสดีครับ พบช่อง YouTube สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube สารพัดช่างนะครับ วันนี้พามาแก้ไข ไฟหลอด แอล อี ดี นะครับ ของใครเสียอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีแก้นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ หลักการทำงานของมันก็จะ มันมันจะต่อต่อรวมกันนะครับ นี่ครับ ระหว่างหลอดนะครับ หลอดนี้ไฟมาแล้วก็ต่อไปหลอดนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปต่อไปต่อไป เมื่อหลอดหนึ่งหลอดใดเสียนะครับ มันก็จะ ไฟมันก็จะไม่ต่อกันนะครับ เปรียบเสมือนสวิตช์นะครับ นี่ครับ เราก็สังเกตดูที่ อ่ามัน มันมีสีดำๆนะครับ นี่ครับ มันดำอยู่ ประมาณสี่หลอดนะครับ ตรงนี้ ถ้าหลอดหนึ่งหลอดใดเสียนะครับ ไอ้ระบบ แอล อี ดี นี้มันก็จะไม่ติดทั้งหมดนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ไปซื้อใหม่ก็หลอดหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ก็ประหยัดไปได้นะครับ เปรียบหลักการง่ายๆคือ อ่าพวกหลอด แอล อี ดี นี้นะครับ มันก็เปรียบเสมือนสวิตช์นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ สมมุติว่ามีอยู่สิบหลอดนะครับ ถ้าหลอดหนึ่งหลอดใด เสีย มันก็จะไม่ติดทั้งสิบหลอดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยว เราจะมา ดูวิธีแก้ไขนะครับ นี่ครับเราสังเกตที่หลอดดำนะครับ แสดงว่าหลอดมันขาดนะครับ หลอดมันเผา เราก็นี่ครับ ปาดออกเลยนะครับ หรือว่าเอาหลอดออกนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ มีดคัตเตอร์ก็ได้นะ เนี่ย เคลียร์ออกเลยนะครับ ปาดออกเลย เดี๋ยวผมจะปาดให้ดูนะ นี่ครับทำการเคลียร์ออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับหลอด แล้วเราก็จะไป บัดกรีนะครับ บัดกรีให้ติดกันนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับ บัดกรีให้ให้มันติดกันนะครับสามตัวนะครับ นี่นะครับ ระหว่างหลอดนะครับ เราก็ต้องบัดบัดกรีนะครับ บัดกรีให้ติดกันนะ เดี๋ยวผมจะลองบัดกรีสามหลอดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ติดยังไงเดี๋ยวจะมาเช็คอีกทีนะครับแต่ที่เห็นเห็นคือ สามหลอดนี้นะครับมันขาด เดี๋ยวเราไปดูกันตอนบัดกรีเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวไปชมตอนลงเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผมก็ได้บัตรกรีสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดับให้ดูนะครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ หลอดเดียวกันนะ หลอดเดียวกันเนาะ ก็ใครที่มีปัญหานะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี เสียก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่ครับดูอีกทีนะครับว่าติดจริงหรือไม่จริงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ